สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำหลาดกินปั้นสุขเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงรัตภูมินะคะ เรามารู้จักกันเลยว่าของโรงพยาบาลรัตภูมิมีร้านค้าอะไรบ้างนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นห้องเรียนท้องนาเขาคูหานะคะ ร้านนี้ก็จะขายของหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ร้านต่อไปนะคะก็จะเป็นชมรมคนรักผักขนมยิ้มหวานนะคะ จุดเด่นของร้านนี้เลยคือขนมใส่ไส้นะคะ และขนมมันสำปะหลังคลุกมะพร้าวนะคะที่ทำเองค่ะ แล้วก็ร้านต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนาข้าวอินทรีย์คูหาในนะคะ จุดเด่นเลยคือข้าวยำสมุนไพรนะคะ ที่มีเครื่องสมุนไพรหลากหลายนะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ไปกันที่ร้านต่อไปได้เลยนะคะ ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านข้าวกล่องนะคะ แล้วก็จะมีพวกข้าวกล่องต่างๆ แล้วก็จะมีน้ำพริกที่ทำเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวสังหยด แล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยค่ะ กล้วยขายด้วยนะคะ แล้วก็ร้านต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์นิคมพัฒนาสองนะคะ จุดเด่นของร้านนี้เลยนะคะ ก็คือขนมรังผึ้งนะคะ ที่ทำสดใหม่แผ่นต่อแผ่นคือวิธีการนี้ของการทำขนมรังผึ้งนะคะ ก็คือการทาน้ำมันให้ชุ่มๆค่ะ แล้วก็ราดแป้งลงไปนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดฝานะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ร้านนี้ก็จะมีขนมเปียกปูนและขนมขบเคี้ยวที่ทานเล่นเพลินๆได้นะคะ เช่นขนมไข่และกล้วยฉาบ แล้วก็โรตีกรอบนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกผักสดที่ปลูกเองนะคะ และนำมาขายที่มีขมิ้น แล้วก็มะละกอมะนาวพริกไทยดำนะคะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ แล้วก็ใบชะมวงนะคะ แล้วก็ร้านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นร้านน้ำค่ะ ร้านน้ำนี้ก็จะเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์บ้านสวนพร้าวนะคะ ร้านน้ำก็จะมีไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีน้ำมะพร้าว สับปะรด ชาเย็น โอเลี้ยง โอวัลติน ไมโลค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะไปจับจ่ายใช้ใช้สอยได้นะคะ ที่หลาดกินบ้านสุขโรงพยาบาลรัตภูมิค่ะ ขอบคุณค่ะ